เอาละครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนพ้องพี่น้องสายทุกท่านนะก็ผลของคู่เอกสนามเลืองชัยณอยุธยาก็ออกกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะด้วยครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะครับนะ คู่เอกระหว่าง เม็ดเงินเจอเจอปอราชันครับนะ ก็ ก็กำเนิดเกิดยอดไก่เกิดยอดเบอร์แข้งกันมาอีกหนึ่งตัวเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะ ต้องยอมรับว่าเม็ดเงิน เบอร์แข้งเยี่ยมยอดมากครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับทางทีมงานเม็ดเงินนะครับนะเจ้ายอดเบอร์แข้งกันเลยทีเดียวเชียว แข้งลึกแข้งคมนะครับนะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานปอราชันด้วยครับนะส่วนเพื่อนๆพี่ๆสหายท่านใดที่พลาดการรับชมทางสดไม่ต้องกังวลใจไปนะเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ผมเลยแล้วเพิ่มเติมเข้ามาในตึกผมมีตั้งแต่นาทีแรกยันนาทีมีผลแพ้ชนะนะครับ มาดูกันว่า ของทีมงานเม็ดเงินตัวนี้เบอร์แข้งเป็นยังไงกันเบอร์แข้งลึกมากคมมากครับ เจ้าหนูตัวนี้ได้การครับผม รู้เรื่องชัดเจนครับผมสวัสดีครับ